อ่ะยูโร
โอเค ครับผม
อะไรนะล่าสุดอ่าเหมือนถูกจับตาความสัมพันธ์กับฐิสา
อ่า
ครับ
อ่า เป็นไงบ้างคะ
ยังไงคะ
ยังไงบ้างจ๊ะ
ก็ดีใจที่ ที่แฟน ๆ แบบมาจับตานะครับ ก็
อืม
ก็ฝากติดตามพวกเราทั้ง 2 คนไปด้วย
จริงๆหลายคนรู้จักคู่จริงมันจะเป็นคู่จริงได้หรือเปล่า
อ๋อ ก็ต้องรอดูครับผม
อืม
ครับก็ต้องรอติดตามครับ
จริงๆมันสนิทกันมาได้ขนาดไหน
ขนาดขนาดไหน
ถามว่าสนิทกันขนาดไหน ก็เรา เราสนิทกันผ่านการที่เราถ่ายละครด้วยกันก่อน แล้วก็
อืม
เราเล่นเกมด้วยกัน แล้วเออ
อืม
ก็อยู่ตี้เดียวกัน ก็เล่นเกมด้วยกัน ใช่
อืม
เขาบอกเราเป็นแค่เพื่อนเล่นเกม
หรือ
เขาให้เราแค่นี้หรอ
มันก็ ก็ประมาณนั้น ก็เรา แต่ว่าเราก็รู้สึกว่า เราอยู่ในแก๊งด้วยกัน ก็สนิทกันระดับหนึ่งแล้วนะครับ
จริงๆ
ใช่
อืม
นอกจากเล่นเกมมีไปแบบว่าทานข้าวไปอะไร
ไปอย่างอื่นมีไหม
ไม่มีครับแต่ว่าที่แฟนๆเห็นก็คือไป
แต่ก็เห็นพาไปต่างจังหวัดไป
อืม
เออไปนู่นไป
อะไรไปหา
ไม่ได้ไป
นี่มันมีรูปมีอะไร
ไม่ได้ไปคือเขาไปของเขา
ไปทำบุญ
ของเขา
แล้วเราไปอ่ะ
แล้วพาไปเหรอ?
อืม
เราไม่ได้พาไป แต่ว่าก็แล้วแต่จะคิดครับ
ครับ
ถ้าคิดแล้วแบบมันดีก็ ก็ตามสะดวกครับ
อืม
เราก็ไม่ได้ที่จะไปห้ามความคิดใคร
อืม
แต่แล้วเวลาทำไมลงรูปแล้วมันต้องแท็กกันตรงหัวใจกันตลอดเลย
เออ ของเขาไม่ใช่ของผม
เออ จริงๆไม่มีอะไร
ถามเขา
เขาบอกให้มาถามเขา
อ้าว ถามเราเหรอ
เออใช่เพราะเราเป็นแบบ
เขาเป็นคนแท็ก ผมไม่ได้แท็ก
เอออย่างรูปมันก็มีถูกโฟกัสเป็นแบบมีใกล้ชิดกันหรือว่าแบบบางทีถ่ายรูปรวมเอ๊ะทำไมถึงเป็นเหมือนมองเป็นรูปคู่
ก็นั่นน่ะสิ
เออนั่นน่ะสิ
เรายัง
อ่าเรายัง
ไม่รู้
เราเรา
ไงล่ะ
แสดงเหมือนเออ
ก็รู้สึกเหมือนกันเหรอว่า เออ มันดูเหมือนเป็นรูปคู่มากกว่า
เออเรายังไง
รูปไหนอะ?
เวลาเป็นรูปรวม
รูปรวมกันอะไรอย่างเงี้ยนั่งใกล้ชิดกันเออแล้ว
อะไรอย่างเงี้ยเวลาเราเรายืนใกล้ชิดกัน
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
คนอาจจะแบบ เออ
ครับ เพราะว่าผมไม่ได้เป็นคนลงนะครับ
เออ
ทำไมเรา
ทำไมต้อง
เมื่อมึนเราแบบเหมือนแบบมี
โอ้เราเรา
จริงจริง
อะไรยังไง
ๆนอกจากแฟน ๆเชียร์แล้ว
เออ
เพื่อน ๆ เชียร์ไหมคะ?
เพื่อน ๆ ไหนอะ
ก็
เข้มหัส
เพื่อน
เพื่อนๆเราเข้ม
วีร์ อย่าง
อ่า
อะไรอย่างงี้
งี้เหรอ
เข้ม
ไม่ๆ
เออ
ๆ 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 เพื่อนไม่เชียร์ครับ
เออ อืม
ทำไมเพื่อนไม่เชียร์
ไม่รู้ <laughs> อา เพื่อนเชียร์ก็ได้อะ
อา
อ้าว
อ้าว
เออโอกาสโอกาสพอคนลุ้นหนักๆอย่างเงี้ยมันพอจะมีแบบว่าพัฒนาอะไรไปไหมยูโรหรือว่าเรายังคงแบบเออ
เพื่อน เพื่อน อนาคตก็ไม่รู้ เรา เราไม่สามารถตอบได้ว่า มันจะพัฒนาหรือไม่พัฒนาเนาะ
เออ เออ
ครับ อนาคตก็แล้วแต่แล้วกัน
เออ
จริงๆพี่สาคุยกับเราบ้างไหม
ครับ แล้ว อะไรนะครับ?
จริงๆพี่สาคุยกับเราบ้างไหมแบบว่าก่อนหน้านี้ที่เขาเคยให้สัมภาษณ์ไปว่าแบบ
พี่สาคุยกับเราไหม อืม
มีคนมาถามเขา
คุยเราก็คุยกัน เฮ้ย วันนี้ไปสัมภาษณ์มา เขาถามเรื่องยูโรนะ
อืม
ใช่ ก็เล่นเกมด้วย
อืม
เออ ก็ถาม เราก็ตอบไปแบบ เออ ก็เพื่อนเล่นเกม เขาก็พูดไปจริง ๆ
อืม
ครับ
แล้วแล้วสำหรับเราล่ะคะเขาเป็นแค่เพื่อนเล่นเกมหรือเปล่า
แล้ว
มันมีอะไรมากกว่านั้นน่ะ
ถ้าเรามอง
มัน มันรู้สึกยังไงบ้างกับเขาเวลาแบบ
มันรู้เออความรู้สึกของเรา
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้รู้สึกอะไร ใช่ครับ ก็ ก็ถือว่าเราเป็นเพื่อนที่ ที่น่ารักต่อกันแล้วกัน
อืม
เวลาพูดพูดคุยกันทุกวันเลยไหมคะ?
ครับ ก็ถ้าว่าง ถ้าว่างเราก็จะ
อืม แต่
รวมตี้กัน
โอ
หรือ้ว่าจะเจอกันในเกม
เล่นกัน
ครับ
อืมแต่
ใช่ ทำไมต้องมองแบบ
แล้วมีนัด อะไร
เออไม่แต่มันมันมีข่าวแบบว่าวงในว่าแบบว่ามีพิรุธว่าแบบว่าเออคู่เราที่จริงมันคบกันแล้วนะซุ่ม
นอกรอบมีอะไร
ใช่
คบ
อ๋อครับ
เออไอ้นี้เราจะบอกยังไงอะไรบ้างเอ่ยจ๊ะ
ก็ ผมก็ยังไม่อยากบอกอะไร ก็แล้วแต่แฟน ๆ คิด แฟน ๆ คิด เราก็แฟน ๆ สนับสนุนน่ะ
อืม
เราแค่ไม่อยากรู้สึกว่า ให้มันมีสถานะอะไรเลยแบบเดี๋ยวมันจะยิ่งแย่เข้าไปใหญ่
อืม
แล้วก็
อืม
แล้วแต่แฟน ๆ คิด ผมไม่เคยบังคับใครคิดแล้วกัน ใช่
สำหรับสำหรับยูโอกาสพัฒนามันมีบ้างไหม
อืม
ถามว่าโอกาสมีไหม ผมว่ามัน มันก็มี มีทุกโอกาสอะครับ
อืม
ต้องรอดู
ต้องรอดูอืม
แล้วผลงานร่วมกันล่ะคะคน
คนยังแบบเออ
จากจิ้นอยู่จะมีผลงานละครอะไรอีกไหม
ผลงานร่วมกันตอนนี้ยังไม่มีครับ
อืม
ยังไม่มีผลงานร่วมกัน ก็รอทางผู้จัด
รอลุ้น
หรือว่ารอทาง ทางสังกัดแล้วกัน
อืม
มอบให้ก็พร้อมรับครับ
เอออ่ะแล้วอาการป่วยของเราล่าสุดแพ้อาหารเนาะไม่ได้อาหารเป็นพิษคือแพ้อาหารยังไงบ้างอ่ะ
ใช่ครับ ผมแพ้อาหารทะเล
อยู่ดีๆแพ้อาหารทะเล
ใช่ แต่จริง ๆ แล้วผมก็คิดว่าผมชนะแล้วแหละ
เออ
อ๋อ
ใช่ แต่ด้วยความที่เราไป
เขา
เราไปออกกำลังกายต่อ
อืม
มันเลย เลือดมันเลยสูบฉีด
ฉีก
สูบฉีดเนาะ
ครับ มันก็เลยทำให้อาการแพ้ของเรามันกำเริบ
เออ
ครับ
เราเคยแพ้มาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว อาหารทะเลใช่ไหม?
แพ้อยู่
ผมเคยแพ้มา แต่อาการผมมัน มันไม่ได้ขนาดนี้
อืม
อืม
ไม่เคยเข้าโรงบาล ไม่เคยไม่เคยมีอาการที่แบบถึงขั้นหายใจไม่ออก
แอดมิด
จริง ๆ มันคือเป็น
อืม
ผื่น สมัยก่อนเวลาเรากินนี่คือเป็นผื่น เป็นอะไรอย่างงี้ ตามปกติ
อ่า มันจะเป็นการคัน ช่วงคันคอ หรือ หรือน้ำมูกไหลอะไร แล้วแบบตา
เออ
อืม
บวมแค่นั้น
โอ้
แต่ แต่ครั้งนี้มัน มัน มันหนักเกินไป จนหนักจนที่แบบว่า
อืม
อืม เกือบหายใจไม่ออก
คือที่เป็น
อ๋อ
ใช่
อาหารทะเลคือทานไม่ได้เลย
คือไม่ได้ทุกชนิดเลยไหมอยู่
อ่ายกเว้นปลาครับ
หรืออาจจะ
ปลา
ใช่แต่ถ้าเป็นกุ้ง
อืม
ปลาหมึก หรือว่า อะไรอะ
ส
หอย หอยแต่ว่าก็เป็นบางชนิด
หอย
อย่างหอยแครงเงี้ยผมกินได้ แต่เป็นพวกหอยเชลล์ หอยอะไรอย่างงี้ก็กินไม่ได้มัน
อะไรไม่ได้เลย
ก็เรียกว่าหอย
ก็มีมีหลาย
หอย
หลายอืมหลายอย่าง
หลายอย่างที่แยกมาที่ผมแพ้อยู่เหมือนกัน
แล้วทำไมถึงกล้ากลับไปกินอีก
อืม เออใช่
ผมกลับมากินนานแล้ว
อา ก็คือไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรตอนที่เรากลับมากินใช่ไหม?
ใช่ ผมกลับมากินได้ โอ้ น่าจะเกือบปีแล้วครับ แต่ว่าก็กินยาแก้แพ้ค่อย
อืม
ๆ ไป แล้วเราก็รู้สึกว่าช่วงหลัง ๆ มาเนี่ย เราไม่กินยาแก้แพ้แล้ว
แต่
เรารู้สึกว่า
อืม
ก็คืออยู่ได้
ใช่ เราก็อย่างบอกว่า อย่างที่บอกไปว่าเราชนะแล้ว
อืม
อืม
ก็เลย เออ ก็ลอง แต่ทีเนี้ยด้วยความที่มันไปเจอกับการออกกำลัง ไปเตะบอลต่อพอดี
อืม
เหมือนกับเลือดมันสูบฉีด ทำให้ผมคันไปหมด แล้วแบบหน้ามืดตาแดงจนถึงขั้นแบบ เดินไม่ไหวอะ
อืม
ต้องแบบต้องเข้าโรงบาล
ก็แอดมิดเลย
วินาทีนั้นเรารู้สึกเลยไหมคะว่า เฮ้ย มันคืออาการแพ้อาหารทะเลแน่ ที่แบบเป็นอยู่
ใช่ ตอน ตอนแรก ตอนแรกคิดว่า ตอนแรกคิด ตอนแรกอาการมัน เราเตะบอลแล้วเราเพิ่งกินข้าวเสร็จ เรานึกว่าเราจุก
อืม
สักพักเริ่มคัน คันแล้วตาแดง หัวแบบ
อืม
คันตรงกลางหัวแบบ ไม่ใช่แล้ว
อืม
มันมีอาการอาการบวมมีไหมครับ
เราเลยไปนั่งพัก
บวม
วันนั้นไม่บวมครับ
อ๋อ
ปกติมันจะบวมปาก
บวมเนาะ
อ่า ปากจะบวม ตาจะบวม วันนั้นไม่บวม แต่วันนั้นตึง
อืม
อืม
วันนั้นปากแบบตึง
อ๋อ
เป็น เป็นอีกแบบหนึ่งไปเลย แล้วหายใจไม่ออก
อืม
คือ โอ้
มันจริง
หนัก
ๆ เรากลัวไหมตอนนั้น เพราะว่า เฮ้ย มันถึงขั้นแบบหายใจไม่ออกเลยอะ
เออไม่ออกแล้วอะ
แบบหลายคนแบบอาจจะ
ก็ถามว่ากลัวไหม ก็ ณ ตอนแรกไม่กลัว แต่ แต่พอเพื่อนเข้มเห็นอาการว่าแบบมันไม่ใช่แล้ว
ไม่ไม่เออ
พาเข้าโรงบาลเลย
อืม
ครับ ก็พอเราไปถึง
ครับ
ตอนเรานั่งรถเราก็บอกว่า เออ เดี๋ยวเราไปถ่าย ไปอุจจาระแล้วน่าจะหายแหละ
เออ
ตอนนั้นก็คือยังไม่รู้ไงไง
อา เพราะว่าตอนอยู่บนรถอะ เราไม่รู้ว่าเราจะแพ้หรือว่าเราจะปวดอึ
อืม
เราก็ เออหรือว่าเป็นอะไร
อาการแบบนั้น
เราก็ไปปุ๊บ เพื่อนต้องไปเฝ้าหน้าห้องน้ำ ก่อนระหว่างทาง
อืม
สภาพเราก็จะตายอยู่แล้ว แต่ว่าเราดันปวดอีก
อืม
เพื่อนก็ไม่รู้ว่าจะเป็นห่วงอะไรก่อนดี
กลัวเป็นลมในห้องน้ำอีก
ครับทัวร์ก็หนัก
เออ
แต่ก็ ก็ผ่านมาได้
สะ
โดนโดนเข็มหนึ่งก็
อืม ดีขึ้น
ก็ดีขึ้นแล้ว
ทุกวันนี้กลัวไปเลยไหมคะ
อืม
ไม่ไม่ทาน
เออว่าอาหารทะเลจะไม่ทาน
ก็ยังแอบกินอยู่นะ
เลย แอบกินอยู่
เออ
แต่กิน
แล้ว
แต่ว่า
ยาแก้แพ้
ยาแก้แพ้เอา
กินยาแก้แพ้แล้วก็ ถ้าสมมุติว่ามีออกกำลังกายก็จะ จะไม่แล้ว
เออ
แต่ก็แอบกิน แต่ถ้าคุณหมอได้ยินคุณหมอด่าเลยนะ อย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็คือคุณหมอสั่งห้ามกินเลย
ก็วันที่เข้าโรงพยาบาลคุณหมอบอกว่า "อ้าว ก็รู้ว่าแพ้จะกินทำไมอะ"
อ่า
อืม
เออ
โดนดุ
ก็บอกดีผมชนะแล้ว
ครับแต่ผมก็เถียงไป ผมชนะว่า ผมก็พูดไปว่าผมชนะแล้ว
เออ
เออเพื่อน
แต่ก็ยืนยันว่าเราจะสู้จนชนะให้ถึงที่สุด
จนจะนะหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์คือกินยังไงก็จะ
ใช่ไหม
เลิก
ก็ก็จะ
ไม่แพ้
เลิกกินดีกว่า
สู้แบบ สู้แบบเบา ๆ แล้วกัน ไม่ได้สู้ แบบ แบบเต็มที่ขนาดนั้น
อืมโอเคขอบคุณครับ